อ้อนแม่ อ้อนแม่อยากให้แม่ลงไป ไอ้มือนี่อีหล่าคือไอเถอะวะ นอนซะนอนซะ นอนซะรีบเออนอนสาดเด้อ นอนให้ถือสาดเด้อแม่สิลงไปนอนน้ำเด้อ นอนเด้อนอนเด้อ นอนให้ถือสาดเด้ แม่สิลงไปนอนน้ำอีหล่าต้องนอนให้ถือสาด ไอไหมมื้อนี้น้ำว่าไอ ขึ้นน้ำมากินนมแล้วมันเฟียแม่ให้ลงนอนน้ำแต่ว่าไอคุงคุงพัดนึง โอ้ยเป็นยังนอนลูกสาวนี่อ่านอนลงเด้อ นอนให้ถือสาดแม่จังสิลงไปนอนน้ำเด้ โตบ่ทันแห้งดีอยู่ อ่อนมาอ่อนเฮาคันเฮานอนทั้งอูน่ะ อ่อนเฟียอยากให้เฮาลงไปนอนลุม เป็นนักสั้นนิสัยน้ำบ้านหูนิสัยดี นั่นแหละกวนเฮาแหละกวนแหละอยากให้ลงแหละกวนให้ลงอูแหละ กวนให้ลงอูไปนอนน้ำเสร็จแหละนอนซะลูกนอนซะ นอนลงกันสาดแล้วแม่สิลงไปนอนน้ำอยู่ เฮาบ่ลงกับบ่ยอมเด้ กวนเฮาจนเฮาลงเด้ นอน แม่สินอนน้ำอยู่อีหลานอนให้ถือสาด แม่สิลงไปอยู่อีหลานอนถือสาดเด้อ เออนอน ไอเด้มึง เนี่ยคือไอบุ นอนหันคุงลังคุงลังสินอนมองใดบัดเนี่ย ได้มองไปเออนอน โอ้ยมาเฟียให้เฮาลงไปน้ำ มาเฟียให้เฮาลงไปนอนน้ำ หมุนโตคุงลางคุงลางบัดสินอนนอนจุงง เฟียหมน แม่ลงอูเด้อแม่ก็สิว่าเด้อ <laughs> แม่ต้องมานอนน้ำมิลาเด้อ ถ้าบ่มานอนน้ำมิลาบ่ยอมเด้ อีหลาอยากนอนน้ำแม่ บ่ หลาอยากนอนน้ำแม่ น้ำว่าน้อยอ่ะ เฮ้ยผู้หายหลายเฮ้ย ผู้หายหลายเด้อลูกสาว ลูกสาวแม่ผู้หายหลาย เฟียจนอ่อนจนให้แม่ลงมาหันสั่นบ่ยอม ต้องให้แม่ลงมานอนน้ำจังค่อยยอม นอนซะ นอนมาถือสาดดีไว้แม่ก็นอนทั้งปีแล้ว ฮะ แม่นอนทั้งปีแล้วหมุนแม่ยุดยุดได้บ่นี่ น้ำว่าขี้อ้อน น้ำว้าเป็นนิสัยขี้อ้อนค่ะ น้ำว้าน้อยเนี่ยอ้อนมาก แมงเจาะ อะไรแมงปุ้งปังปุ้งปัง หึ อะไรแมงปุ้งปังปุ้งปัง นอนซะ นอนคนเก่งนอน พาลูกนอน เที่ยงบ่าย เที่ยงกว่า ลมคือแห้งแถลูก พาลูกน้ำว้านอน เคี้ยวเอียงแล้วผู้นแล้วจักสินอนแหม่เบิ่งทรงแล้ว กินนมอิ่มแล้วเคี้ยวเอียงเคี้ยวเอียงแล้วก็สินอนเว้น ถ่ายทำให้เบิ่งน้องน้ำว้าน่ารักจ้า แต่ละวันเราอยู่ด้วยกันไล่แมงเด็กปุงลังปุงลังอยู่น่ะ ดินไล่แมง ดินไล่แมง มื้อนี้แม่นบ่ทันไล่สดเลย ไล่สดไม่ทันเลยลูกเข้าคอกไม่ทัน ลูกไปหากินหญ้าเข้าคอกนอนน้ำจนว่าบ่ายโมงจนว่า เที่ยงคืนสิบ่ายโมงเลยบ่ได้ไล่สด เฮ็ดคลิปยาวลงมือแลงเอา ถ่ายทำน้องน้ำว้าเป็นคลิปยาวลงตอนเย็นความน่ารักน้องน้ำว้านะคะ ใครเข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้น้องน้ำว้าด้วย น้ำว้าน้อยอ้าวอีหยังมากัดแม่เลยเนี่ย ตัดต่อบ่ทันเป็น คลิปยาวกับถ่ายยาวเลย ตัดต่อบ่เก่ง นั่นน่ะ ฟังแม่เว้าดิ ฟังแม่เว้า แล้วก็สิงตาเบิ่งกล้องมากมากเบิ่งกล้อง ฟังแม่เว้าพร้อมสิงตาเบิ่งกล้องพร้อม เห็นเจ้าของ น้ำว้าน้อยเป็นดาราน้อยมักแสดง ถ้าเห็นเขาจับกล้องนี่มักคักตัว หอมแก้มได้มั้ย <laughs> เคี้ยวเอียงเลยหุนหวยเลยถ้ายามเคี้ยวเอียงเขาไปจับแน่หุนหวย ถ้ายามนอนหลับนะให้จับให้กอดให้เฮ็ดให้เล่นเบิดสุอยางถ้าเคี้ยวเอียงอยู่เขาไปจับทรงอยากหุนหวยหูหูนิสัยน้ำว่าเลย เคี้ยวเอียงอยู่นี่บ่อยากให้ไปจับ เขาอยากเคี้ยวเอียงแต่ว่าเกาได้ แต่บ่ให้บ่อยากให้ไปจับไปส่วนคอเขากำลังเคี้ยวเอียง ถ้ายามนอนนี่พลิกไปใส่กับไปเฮ็ดจังใดก็ได้ นิสัยน้ำว้าน้อยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เกิด <laughs> อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เกิดรู้จักนิสัยแล้ว รู้จักนิสัยน้ำว้าแล้วอยู่กันมาตั้งแต่ตกท้องเลยพาน้องน้ำว้าตกท้องออกมาเลย รู้นิสัยดี ขี้อ้อน ขี้อ้อน ดื้อด้วยเนี่ยดื้อด้วย หมุนหัวหมุนเท้า ดื้อด้วยขี้อ้อนด้วย ว่าได้ไล่สดกับทายคลิปยาว ชีวิตน้ำว้าลงตอนแรงให้เบิ่งเด้อจ้า ทายความหนาหักของน้องน้ำว้าให้เบิ่ง มาบ่ทันไล่สด พากันแหนหญ้าอยู่กลางทง ส่วนสิมานอนน้ำกับปลาเขาไปเที่ยงแล้ว ส่วนสินอนน้ำขึ้นกับเที่ยงกว่าส่วนสิเขาคอกับบ่ายโมง บ่ได้ไล่เลย ผิดเวลาเลย ถ่ายทำคลิปยาวให้เบิ้งแม่หอมนะ งั้นเจียวเอียงแม่หอมได้ปะ หึแม่ให้แม่หอมได้ปะ หึ เจียวเอียงให้แม่จุ๊บ อืมเราอยู่กันมาตั้งแต่เกิด เรารู้นิสัยเธอ เธอจะไม่ค่อยให้จับให้บายตอนเชียวเอี้ยง หอมข้างบนเนาะ ลูกสาว ลูกสาวหลาจ้าลูกสาวน้ำว้า ลูกสาวน้ำว้าดาราน้อย นอนกับว่าถือศาสตร์ดีบอกนอนสื่อศาสตร์กันเลยนอนบ่ถือ นอนลงบ่ถือศาสตร์ซ้ำ ลูกสาวแม่ ถ่ายทำความน่ารักน้องน้ำว้าให้ เอฟ ซี ดูนะคะจะได้แต่ละวันจะได้ถ่ายลงไป บ่บ่ทันไล่สดก็เลยถ่ายคลิปยาวให้เบิ่งจ้ะ ถ่ายแบบยาวแปดนาทีเลยบอน บอตัดต่อเลย เพิ่นบอกเพิ่นสอนในครูยูทูบเพิ่นก็บอกตัดต่อ ตัดต่อเทละวักค่อยดีว่าซั่นตัดต่อบ่เก่งเอ้า ติ่นลายแมงประลานประลานเลย ตัดต่อบ่เก่งจ้า ลายตาวินแน่กะทนเบิ่งลำบากหน่อยเห็นในเด้อจ้า เฮ็ดคลิปยาวแปดนาที ขอบคุณหลายๆจ้าทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังน้องน้ำว้าเป็นพระคุณอย่างสูงขอบคุณหลายๆฝากกดแชร์กด ซับสไครบ์กด ไลค์ในเด้อจ้าขอบคุณค่ะคลิปนี้กับซ้ำนี่ละจ้าหวัดดีค่ะ เอาหวัดดีค่ะเอายิ้มก่อนเอายิ้มก่อนยิ้มก่อนหวัดดีจ้าเอาหวัดดีจ้าเอาหวัดดีจ้า